เท่าใดกันเชียว
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี <laughs> ก็วันนี้วันเกิดคุณแม่นะฮะ ก็สุขสันต์วันเกิดคุณแม่สายฝนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณที่เข้ามาอวยพรวันเกิดกันนะคะวันนี้
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ เมื่อเมื่อกี้เราไลฟ์สดไปแล้วก็มีคนมาอวยพรคุณแม่เยอะเลย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็เล่นลิเกอยู่นะครับผม อ่า แล้วก็แม่กำลังอะไรฮะตีดัมมี่อยู่ อันนี้คืออ่ากิจกรรมมะ
กิจกรรมยามว่างของสายฝนกับพรพยนต์
อ่าใช่ตายนก็เล่นนะครับผม แล้วก็คุณแม่ก็เล่นนะ <laughs> ดูดิ เล่นแบบโคตรชิลอะทุกคน เล่นตลอดเลยนะครับผม แต่อันนี้คือเกมไม่ได้มีมีสปอนเซอร์ให้นะครับผม <laughs> แต่เราก็อ่าเอามาลงนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้บรรยากาศหลังโรงก็ชิลๆไปนะครับผม อ่าทุกคน
ไอ้เวร โอ้เขาต้อง
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปออกเล่นลิเกแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาเอ่อ
ขอบคุณทุกทุกคำอวยพรเลยนะลูกนะ
เอ่อขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคำทุกคำอวยพร
ใช่ คุณแม่บอกว่าขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ ที่เข้ามาอวยพรในเอ่อเฟซบุ๊กนะฮะ ในอ่ากลุ่ม เฟซบุ๊ก นะครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามากด Subscribe กันนะครับผม ก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เอ่ออยากดูคลิปใหม่ๆนะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะฮะ ไปแล้วนะแม่ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
ต่างประเทศ